สวัสดีครับผมตะสรรหาธรรม ไม่ใช่นะครับถ้าตะสรรหาธรรมผมต้องเบ้นสรรหาแดกนะครับ วันนี้เราก็จะไปทอดใบไม้กันเลยครับไปดูกันเลยว่าใบอะไรกันเราก็จะไปเก็บใบไม้กันเลยนะครับที่ผมว่านะครับก็คือใบ ขนุนนะครับหรือใบบางมี่เองครับคนอีสานเรียกว่าใบบางมี่ครับเราไปเก็บกันเลยครับ อันนี้มันก็ต้นของผมเองนะครับข้างบ้านผมเอง ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็สับแม่งเลย
Fuck her right in the pussy.
โอ้ย ดูหน้าผมครับคุณผู้ชม เราก็จะมาเรียกใบนะครับใบที่มันกินได้ก็ไม่ใช่ใบแก่มากก็ไม่ใช่ใบอ่อนมากนะครับมันก็จะเป็นพอดีพอดีกินนะครับ หมดนี้ผมก็จะทอดกินเลยนะครับเอาไม่ใช่ครับตัดนิดเดียวนะครับนิดเดียว กินหมดนี่เลยเป็นที่แตกครับ โอเคครับเรามาเลือกใบกันเลย นี่ครับใบอย่างนี้ครับ อร่อยมันก็ไม่อ่อนมากครับแต่ว่ามันก็อ่อนอยู่ดี ไปเลยครับ นี่ไม่เอานะครับ เอาแต่ใบพอดีพอดีนะครับ มันจะได้อร่อยนะครับ โอเคครับ เราก็จะเลือกเด็ดแต่ใบยอดยอดมันนะครับยอดมันมันก็จะเขียวๆอ่อนๆนะครับเขียวอ่อนนะครับใบเขียวอ่อน นะครับมันอร่อยนะครับทอดไปแล้วรสชาติมันก็ไม่บอกครับเดี๋ยวจะบอกตอนชิมอีกทีนึง ครับเราก็ได้เก็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็พอดีพอดีนะครับไม่ต้องเอาเยอะมาก เดี๋ยวมันจะกินได้หมดนะครับ เราไปล้างกันก่อนนะครับเพราะมันมียาง ไปเลยครับ มันตกนะครับคุณผู้ชม Yes, forty. โอเคแล้วเราก็ล้างแค่สองน้ำนะครับก็มันก็จะสะอาดแล้วครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับอยู่ข้างบ้านผมเองไม่ได้อยู่ในป่าครับ เราไปทอดกันเลยนะครับ ตัดก่อน เราก็จะไปเอาเครื่องทอดกันเลยนะครับ ก็มีเตาแก๊สนะครับเราก็จะไม่ยุ่งยากเหมือนสรรหาทำเหมือนรายการของใครครับเหมือนของการของตานะครับเราก็จะไม่เรื่องมากขนาดนั้นนะครับ เตาแก๊สก็ไม่หายากหรอกครับมันก็อยู่ในบ้านเรานี่แหละ ก็ไม่รู้แม่งเข้าไปทำเอาในป่าทำไมนะครับอยู่บ้านเราก็มีกระทะน้ำมันเราโหสบายจะตายนะครับ ไปมุดป่าทำไมไม่รู้ แม่งโง่ครับไอ้ตาน่ะ เราก็จะมาจุดเตาแก๊สกันเลยนะครับ มาจุดเลย ก็ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรเหมือนสรรหาทำนะครับ มันติดไหมเนี่ย มันติดไหมเนี่ย มันติดแล้วนะครับ ตั้งกระทะได้เลยครับ ตั้งกระทะครับ ตั้งกระทะ ตั้งกระทะแล้วก็ต้อง ใส่น้ำมันนะครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับอย่าไปสนใจ ใส่ไปเลย ก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับก็ชุ่มชุ่ม รอให้น้ำมันมันเดือดนะครับน้ำมันก็น่าจะเดือดแล้วนะครับเราก็จะลองใบหนึ่ง โอเคนะครับมันก็จะเดือดได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่ลงไปแต่ไม่อย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะติดกันนะครับโอ้ยมันแตกใส่มือผมครับคุณผู้ชม ร้อนหน่อยสัส ลงไปครับ นี่นะครับ นี่ครับ แล้วกดให้มันจมน้ำมันนะครับ โอ้ยมันแตกนะครับคุณผู้ชมระวัง เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ สรรหาแดกครับ ก็จะรอให้มันแบบว่า เตาซ่านะครับ ตอนน้ำมันเดือดน้ำมันร้อนนะตอนนี้ อีกนิดนึงครับมันก็จะกรอบแล้ว ทำไปเลย ไม่มีอะไรครับทะลึ่งครับไก่ทะลึ่ง นี่ตัวตัวนี่ตัวตัว เดี๋ยวมันก็น่าจะพอได้ที่แล้วนะครับเราก็จะ จานนะครับ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายผมซื้อเอา โอเคครับ ใส่กันเลย มันก็จะหน้าตาไม่ไม่ค่อยจะเป็นอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นใบไม้ครับใบไม้ทอด แต่ก็อร่อยนะครับ เสร็จแล้วปรุงกันเลยครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วดีกันเลย พอครับเดี๋ยวมันเค็ม ขั้นตอนต่อไปก็ นี่ครับ ครับเบนซ์สรรหาแดกนะครับก็จะให้ตาสรรหาทำกินนะครับ หาชิมนะครับชิมชิม
ผมจะลองชิมดูนะครับ อืม รสชาติมีความกลมกล่อมของรสดี มีความ พรีเมียมของใบบักมี่ อร่อยมากเลยครับทุกคน
ยังไงครับสุดยอดไหม
สุดยอดครับ
เมื่อกี้แบตหมดนะครับโทรศัพท์ผมแบตหมดเลยใช้กล้องถ่ายครับ มาชิมกันเลย กินมันมันฝรั่งทอดเลยครับ รสชาติ กลมกล่อมมากเลย
โอเคครับเราก็จะมาชิมกันเลย นะครับใบใหญ่ๆเลยครับ รสชาติเป็นรสชาติที่เหมือนขนมมากเลยนะครับ ก็จะมีความเค็มนิดๆนะครับ มันจะ smooth ลงตัวมากนะครับกับใบบักมี่นี่ อร่อยมากเลยครับ ความกรอบ เป็นหลักเลยครับ สุดยอดครับ
นี่ครับเราก็ปิดคลิปกันเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้มีสรรหาแดกอะไรหรอกครับผมก็แค่ทำเล่นๆครับก็แค่แล้วเรียนครับแล้วเรียนสรรหาทำนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามนะครับสรรหาทำครับ อี พี หน้าก็มีผมอยู่ด้วยนะครับ โอเคครับ